สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรยาวอาจหาร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลบึงนคร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 324 คน มีบุคลากรครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 16 คน ชื่อผลงาน 5 step model รูปแบบนวัตกรรม การบริหารสู่การขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสุจริต ด้วยรูปแบบบูรณาการซึ่งเน้นการบริหาร การจัดการเชิงระบบ เพื่อวางรากฐานการปลูกจิตสำนึก ซึ่งเป็นนกลไกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การนำรูปแบบนวัตกรรมการบริหารนวัตกรรม 5 step model มาเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนพัฒนากิจกรรมปลูกจิตสำนึก ให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของผลงาน 1. เพื่อออกแบบดำเนินการกิจกรรม 5 step model รูปแบบนวัตกรรมการบริหารสู่การขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสุจริต 2. เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 3. เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา แบบบูรณาการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ให้มีคุณภาพความพอเพียง สุจริต รับผิดชอบ ปลอดอบายมุขบนฐานการเรียนรู้ที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง step ที่ 2 มุ่งทำงานมีส่วนร่วม รวมพลังร่วมสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ปลูกจิตสำนึก ทางวิถีพอเพียง สุจริตรับผิดชอบ แก่ครู ผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษา เสริมสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง step ที่ 3 ประเมินผลรวมของงาน มีการจัดทำแผน เครื่องมือ และดำเนินการการนิเทศภายใน พร้อมทั้งนิเทศคุณลักษณะที่ต้องปฏิบัติเร่งด่วน ของผู้บริหารครูนักเรียนโรงเรียนสุจริต เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต น้อมนำผลการนิเทศติดตามไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง step ที่ 4 ประสานแลกเปลี่ยนพัฒนา มีการจัดการความรู้ร่วมกันทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และภาคีเครือข่าย ทั้งในและภายนอกนำข้อมูลที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปปรับปรุง พัฒนาจัดการเรียนรู้สู่การขับเคลื่อน Step ที่ 5 การปฏิบัติสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน น้อมนำหลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง แยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างยั่งยืนโดยใช้กระบวนการ PDCA กระบวนการผลิตผลงาน และขั้นตอนการดำเนินการ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้ออกแบบนวัตกรรมด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาโรงเรียนสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายด้วยนวัตกรรม 5 step model รูปแบบนวัตกรรมการบริหารสู่การขับเคลื่อน พัฒนาโรงเรียนสุจริต ได้กำหนดความหมายของนวัตกรรมดังนี้ step ที่ 1 วางแผนกำหนดกิจกรรมและการจัดการเรียนรู้ และการวิเคราะห์ผู้เรียนที่สอดคล้อง สอดแทรกบูรณาการคุณลักษณะ 5 ประการ ของโรงเรียนสุจริต เป็นคุณ เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ทุกกลุ่มเป้าหมาย และเชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง ผลการดำเนินการ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้นำรูปแบบนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา แบบ 5 step model มาใช้ในการสนับสนุนในการพัฒนาการจัดการศึกษา ดำเนินการกิจกรรมขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสุจริตอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสม ส่งผลให้เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่ประสบความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ เช่น ผู้บริหารได้รับรางวัลเป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรม การสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ผ่านการพิจารณาระดับประเทศ ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรมในปีการศึกษา 2564 2. คุณครูได้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา 2563 3. คุณครูได้รับรางวัลคุณค่าของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเปก อวอร์ด ในปีการศึกษา 2564 4. นักเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศเครื่องร่อนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ปีการศึกษา 2562 และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในปีการศึกษา 2563 และ 2564 เป็นต้น ปัจจัยความสำเร็จ กระบวนการการดำเนินการ นวัตกรรม 5 step model มีความชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่ซ้ำซ้อน ทำงานอย่างมีระบบ มีการติดตามอย่างต่อเนื่อง มีการสะท้อนผล ถอดบทเรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 2. นักเรียนให้ความร่วมมือ และมีความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรม คิดเองทำเอง แก้ปัญหาเอง เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญของการพัฒนาโรงเรียน นักเรียนมีความรักและสามัคคีกัน 3. คุณครูทุกคนมีส่วนร่วมให้ความร่วมมืออย่าง เต็มใจ เต็มที่ มุ่งมั่นตั้งใจจริง อยากให้การดำเนินการในโครงการโรงเรียนสุจริตประสบความสำเร็จ เน้นผลเป็นรูปธรรม และมีความรู้ความเข้าใจ เอาใจใส่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทุ่มเท ทั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็น แบบอย่างที่ดี 4. ผู้บริหารให้การสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังใจ ในด้านงบประมาณอย่างเต็มที่ ตามความจำเป็นของกิจกรรม ในการใช้จ่าย เป็นไปอย่างโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ชัดเจน สร้างความตระหนักและความเข้าใจแก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประสานความร่วมมือ จากทุกภาคส่วนตลอดจน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คุณครูและนักเรียน 5. ผู้ปกครองชุมชนภาคีเครือข่าย หน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก ชื่นชมยินดีและพึงพอใจ เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญต่อการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ปลูกจิตสำนึก ให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต และการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งให้การส่งเสริมสนับสนุนทรัพยากรในการดำเนินงาน พร้อมยัง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนอีกด้วย บทเรียนที่ได้รับการบริหารในโรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีบุคลากรที่หลากหลายทำให้การบริหารจัดการต้องใช้หลักการบริหารแบบธรรมาภิบาล เพื่อส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จด้านการบริหารจัดการโรงเรียนสุจริต 7. การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ ผู้บริหารคณะครู มีการเผยแพร่รูปแบบนวัตกรรม 5 สเต็ปการเรียนรู้ ที่ประสบความสำเร็จ เผยแพร่ผลงานในการประชุมระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับกลุ่ม การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง และการติดตามโครงการจากเพจโรงเรียน และเผยแพร่ในโรงเรียนใกล้เคียง มีการใช้สื่อ ICT สื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่เว็บไซต์ เว็บเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้เว็บเพจโรงเรียน ในไลน์กลุ่มของผู้บริหาร และกลุ่มไลน์ของคณะครู บุคลากรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ขายความสำเร็จ การดำเนินการเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้นั้น ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน 9. Best Practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้นำ Best Practice 5 Step Model สอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ 10. กิจกรรมที่สอดคล้องกับปริญญาโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับปริญญาสุจริตทั้ง 3 กิจกรรม คือกิจกรรมการปลูกฝัง กิจกรรมการป้องกัน และกิจกรรมเครือข่าย ผลงาน Best Practice ของดิฉันนางอรยาวอาจหาร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ในรูปแบบนวัตกรรมการบริหารสู่การขับเคลื่อน ขอจบการนำเสนอผลงาน Best Practice 5 นวัตกรรมโมเดล สู่การขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสุจริตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ